วันนี้จะพาทุกคนมาชม รถครอบครัวใช้ดีใช้ทนราคาประหยัดจัดให้เลย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่อุบลราชธานี วันนี้นะครับอีกแล้วนะครับจัดให้อีกแล้วสำหรับรถครอบครัวราคาเบาๆอีกหนึ่งคันที่ห่างหายไปนานกว่าจะได้ตัวมาแต่ละคันเรียกว่าไปเฟ้นหาไปคัดกรองไปคัดเกณฑ์มาอย่างดีวันนี้ผมอยู่กับ Isuzu มิว เซเว่น สามจุดศูนย์ หรือว่า มิว เซเว่น Platinum ปี สองพันเก้า เกียร์ออโต้นะครับแน่นอนละเป็นตัว วี จี เอส หลายคนตามหารุ่นนี้เลยเขาเรียกว่าถ้าภาษารถเอาเข้าใจง่ายๆตามที่ลูกค้าแล้วก็พ่อค้าเข้าใจกันก็คือ ตัวมีจมูกนะครับ วี จี เอส นะครับ สามจุดศูนย์ ดีเซล หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านี่แหละเขาเรียกว่าตัวมีจมูกเอาง่ายๆภาษาง่ายๆเลยนะครับอย่าเป็นภาษารถ วี จี เอส Turbo มันแปรผันอะไรมันเข้าใจยากนะครับตัวนี้เป็น สามจุดศูนย์ Primo Platinum สีขาวมุกสวยๆคันนี้ นะครับคันก่อนเกียร์ธรรมดาผมขายไปแล้วนะครับก็ได้รับกระแสตอบรับอย่างดีเลยนะคันนั้นก็ส่งไป ต่างจังหวัดนะครับไปนู่นเลยภาคใต้เลยอันนี้เกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้เป็นตัวเดียวกันนี่แหละนะครับขายอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ฟังไม่ผิดนะฮะนี่คือราคารถครอบครัวเกียร์ออโต้แล้วก็สภาพผมจะ confirm ให้ฟังนะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทอ่ะเริ่มจากการ confirm สภาพก่อนนะรถมือสองยังไงก็แล้วแต่ราคาเป็นยังไงก็แล้วแต่ต้อง confirm เรื่องของสภาพความเดิมของ body ตัวรถก่อนแล้วกันนะครับผมต้องนำเรียนอย่างนี้นะครับ คันนี้เนี่ยนะครับเป็นรถมือเดียวออกห้างป้ายแดงมาเลย นะครับเป็นรถมือเดียวออกห้างป้ายแดงมาเลยเล่มไม่เคยเปลี่ยนมือ เล่มไม่เคยเปลี่ยนมือนะครับเป็นรถพี่ผู้หญิงเขาใช้แล้วก็ไปเอารถใหม่ก็คันนี้มาขายให้ผมดังนั้นฉะนั้นแล้วเป็นรถบุคคลธรรมดามีเล่มพร้อมโอนทันทีนะฮะไม่ไม่ได้ว่าเป็นรถนิติบุคคลนิติบุคคลต้องไปจ่ายภาษีอะไรไม่ต้องจ่ายนะครับถ้าคนที่ซื้อสดนะครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทอันนี้ไปขัดสีเก็บงานมาให้เรียบร้อยนะครับ body โครงสร้างเดิมหมดนะครับรอยสะเก็ดหินนี่เก็บงานมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยไม่มีรอยนะครับ นะโครงสร้างเพจเดิมฝากระโปรงเดิมโรงงานนะครับเนี่ยฝากระโปรงเดิมโรงงานเลยนะครับสติกเกอร์คำเตือนข้อมูลบำรุงรักษาต่างๆเม็ดอาร์คทุกอย่างอยู่ครบหมดเพจเดิมๆจากโรงงานนะครับเนี่ย สี่ เจ เจ สี่ เจ เจ สี่ เจ เจ หนึ่ง นะครับ สี่ เจ เจ หนึ่ง ก็คือบล็อกเครื่อง สองเก้าเก้าเก้า ซี ซี นะครับ สามจุดศูนย์ ดีเซล หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าเนี่ยตัว วี จี เอส Turbo ตัวนี้นะครับ สวยเดิมนะแก้มซ้ายขวา นะซ้ายขวาสวยเดิม อันนี้คือ confirm สภาพให้เรียบร้อยแล้วและผมว่าตัว MU เซเว่น ตัวนี้น่าจะเป็นรถ พี พี วี ในยุคแรกๆนะที่ที่มาใช้เขาเรียกว่าไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟไฟลูกแก้วเนี่ยนะครับที่มันสว่างสว่างนะครับถ้าเป็นตัวรุ่นเก่าที่เป็นฮาโลเจนมันก็จะอีกแบบหนึ่งนะความสว่างมันจะน้อยกว่าตัวโปรเจคเตอร์นะครับอ่ะ confirm ให้เรียบร้อย อ่ะ สามจุดศูนย์ วี จี เอส คันนี้สภาพยางแม็กเดิมติดรถนะครับสภาพยาง Bridgestone ปีสิบเจ็ดนะสภาพยางสักประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะยางยี่ห้อใช้ได้นะ Bridgestone ใช้งานได้ยาวๆนะ แล้วก็เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ชุดแต่งนอกจากจะให้มาจากโรงงานแล้วมันจะเป็นพวกบันไดข้างนะครับพวกบันไดข้างพวกชุดแต่งรอบคันที่แต่งมาจากโรงงานเนี่ยก็จะมีเพิ่มเติมคือตัว rack หลังคาให้ด้วยนะครับไม่ได้ถอดออกนะครับไม่ใช่ว่าสอเองขายสี่สองเก้าแล้วไปถอด rack หลังคาออกไปขายคนอื่นไม่ใช่นะคือที่ถ่ายผ่านคลิปคลิปนี้คืออุปกรณ์ตกแต่งที่ให้มาเนี่ยให้หมดนะครับไม่ได้มีการไปถอดองค์ถอดออกอะไรนะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท สามจุดศูนย์ ออโต้มาดูภายในกันหน่อยที่ว่ารถมือเดียวออกห้างสภาพเป็นยังไงนะครับแน่นอนพวกร่องรอยการใช้งานต้องมีนะครับลายไม้มีเนี่ยนิดหน่อยนะครับเนี่ยนิดหน่อยแต่ภายในนี่เดิมหมดนะครับเบาะหนังแท้ลงเดิมโรงงานเกียร์ออโต้ ขับเคลื่อนสองล้อนะครับตัวนี้เป็น สามจุดศูนย์ ขับเคลื่อนสองล้อ และที่สำคัญผมบอกเลยว่าคันนี้นะรถปี สองพันเก้า นะรถสิบกว่าปีฮะ เนี่ยสตาร์ทเครื่องนิ่มๆเลยนะครับ ไมล์อยู่แค่แสนห้าเจ็ดนะครับหนึ่งห้าเจ็ดสี่เจ็ดหกนะ ไมล์แสนห้าหมื่นเจ็ดพันกิโล สภาพนี่นี่ฟังเสียงเครื่องยนต์นิ่มๆเลยนะครับ นิ่มๆเลย นะปกติเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือราคาฉลากรถทุกคันจะมีฉลากนะครับ ผมลดราคาไปอีกหมื่นหนึ่งนะนี่ เมื่อกี้เมื่อกี้ขอราคาอีกหมื่นหนึ่งนะครับจากสี่สามเก้าเหลืออยู่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะภายในสวยดูดีเป็นชุดเครื่องหนังแท้นะครับเดิมโรงงานแล้วก็มีการไปติดเครื่องเสียงมาเป็น Kenwood นะครับ ติด Kenwood นะเป็นจอนะครับใช้งานได้ง่ายแล้วก็ตกแต่งด้วยลายไม้นะครับคือฟังก์ชันของ Isuzu เองเนี่ยนะครับถามว่าออปชันอาจจะไม่เยอะแต่ว่าเป็นฟังก์ชันที่เน้นใช้งานเข้าใจง่ายนะครับใช้ดีใช้ทนนะครับถ้าจะเปลี่ยน Isuzu นะถ้าจะมีการดูแลรักษาผมว่านอกจากน้ำมันเครื่องของเหลวทั่วไปแล้วก็จะมีตัวเซ็นเซอร์หน้าเครื่องที่ต้องเปลี่ยนตามระยะการใช้งานนะฮะถ้าพูดถึงว่าการดูแลที่ผมประสบการณ์ที่เคยขายนะครับตัวนี้เป็นสีขาวนะเป็นสีขาวเหมือนกับคันเกียร์ธรรมดาที่ปล่อยไปเลย นะ สภาพรถพอๆกันกับคันนั้นแต่ว่าคันนั้นเป็นเกียร์ธรรมดาแต่คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ภายในสวยดูดี สมกับเป็นรถมือเดียวออกห้างนะครับสมกับเป็นรถมือเดียวออกห้างไอ้คือต้นตำรับอยู่แล้วนะครับต้นตำรับของจอจอ built-in นะครับหรือจอเพดานเนี่ยคือ Isuzu เนี่ยเป็นต้นตำรับต้นกำเนิดของรถ พี พี วี เลยที่เป็นยุคแรกๆที่ใช้จอ built-in นะครับส่วนส่วนใหญ่พอให้เปลี่ยนเครื่องเสียงข้างหน้าจอหลังก็จะใช้ไม่ได้ถ้าไม่เชื่อมต่อไว้ <laughs> อันนี้บอกดักไว้ก่อนเลย ดูด้านหลังกันนิดนึงเอกลักษณ์ของเขาเนี่ย นอกจากที่จะเป็นรถ พี พี วี แล้วเนี่ยผมชอบในเรื่องของการออกแบบออกแบบด้านหลังนะครับแต่ทุกวันนี้ถ้าเป็น MU-X ก็คือจะเป็นการพับเรียบแต่ของ Isuzu MU-X ตัว ตัว P Platinum ตัวเนี้ยนะครับก็จะเป็นการดันเบาะดันเบาะแถวสามขึ้นเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการใช้สอยในการที่จะบางทีมีสัมภาระอย่างเงี้ยนะครับอ่ะนี่นะครับ Isuzu Platinum นะครับ โอ้คันนี้น่าจะออกออกอยู่นี่เลยนะนี่มีโลโก้สมัยตั้งแต่นู้นเลย Isuzu บ้านเราเนี่ย <laughs> ด้านหลังเนี่ยนี่หน้าหลังสวยเดิมนะครับหน้าหลังสวยเดิม เนี่ยที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะครับฟังก์ชันที่เน้นการใช้งานของของ Isuzu เนี่ยก็คือตัว MU-7 เนี่ยตัวนี้จะเป็นแบบนี้นะครับเราจะพับเก็บแบบนี้ พับเบาะลงแล้วก็ยกเบาะขึ้นนี่ นะครับนี่ นะมันจะมีถาด การลอยเห็นไหมวางกันพื้นนี่สามารถสามารถที่จะวางสัมภาระได้เยอะหรือบางทีเนี่ยยุคใหม่ๆเองที่ว่านี่มีที่นอนปิกนิกสำหรับครอบครัวที่ไปกันแบบเต็มครอบครัวสามารถถือที่นอนแบบว่าที่นอนเป่าลมมานอนไปดูหนังฟังเพลงไปแล้วก็เป็นแอร์สามตอนอยู่แล้วฉะนั้นแล้วตัวนี้เย็นสบายทั่วคันถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์ที่ราคาเบาๆพร้อมใช้งานนะครับถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์ราคาเบาๆพร้อมใช้งาน นะ เพราะว่าราคานี้ผมบอกแล้วเป็นรถบุคคลและเป็นรถมือเดียวด้วย คือราคานี้ช้าไม่ทันแน่นอนเหมือนคันก่อนนะครับโอ้โหลูกค้าแบบโทรมาเยอะมากนะคันคันเกียร์ธรรมดาคันนั้นก็เลยเอาเกียร์ออโต้มาโชว์หน่อยเพราะว่าเกียร์ธรรมดาอีกคันหนึ่งไม่มีไม่มีจมูกไม่ใช่ วี จี เอส นี่เงียบกริบเลยนะครับ <laughs> ยังไม่มีคนถามมาก็เลยเอาละจัดให้ตามคำขอสวยๆแบบนี้ สวยๆแบบนี้ประวัติชัดเจนนะครับซื้อสดเล่มพร้อมโอนทันทีมือเดียวออกห้าง สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทก็ฝากติดตามเลยนะสำหรับ Isuzu MU เซเว่น สามจุดศูนย์ Primo นะ สามจุดศูนย์ Platinum นะ วี จี เอส Turbo คันนี้นะครับราคาเดียวราคานี้เลย สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทก็ฝากติดตามฝากกดไลค์ Subscribe และกดแชร์ช่องรถมือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์เหมือนเดิมก็จะมีรถสวยๆมาเล่าให้ฟังนะครับซื้อสดซื้อผ่อนได้หมดนะครับบริการจัดสัญญาและก็ส่งรถทั่วไทยนะครับบางทีสอศักดาก็ไปเองบางทีทีมงานก็ไปฉะนั้นแล้วรถถึงมือลูกค้าอย่างปลอดภัยนะครับไร้กังวลเรื่องโควิดแน่นอนนะครับเรามีบริการส่งถึงบ้านสัญญาถึงที่บ้านนะครับก็ฝากไปอีกย้ำอีกครั้งหนึ่ง ใครที่มองหารถรุ่นนี้อยู่ช้าไม่ทันแน่นอน MU-7 Primo Platinum สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทสวัสดีครับ